สวัสดีค่ะ The idol คนบันดาลใจพบกับดิฉันรัตนมนสารานนท์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียงทางด้านวิชาการเป็นอย่างมาก และในวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปพบกับแขกรับเชิญของเราค่ะ ดร.ชัยยานน้อยนาถผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง และในวันนี้ดร.ชัยยาจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชีวิตการทำงานและข้อคิดอะไรมาฝากพวกเราบ้างนั้น ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตและการทำงานของอาจารย์ชัยยานะคะ ดิฉันจะขอเล่าถึงประวัติส่วนตัวของอาจารย์ชัยยาอย่างคร่าวๆค่ะ ประวัติส่วนตัวนะคะ อาจารย์ชัยยานะคะ เป็นชาวอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช จบมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนรัศดา จบปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์ เอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ปริญญาโทจบเอกคณิตศาสตร์และศึกษาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ปริญญาเอกจบจากมหาวิทยาลัยบูรพาสาขาการวิจัยและสถิติการบรรยาย ประวัติการทำงานนะคะ ทำงานที่แรกได้สอนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ที่อำเภอทุ่งสง หลังจากนั้นได้มาสอนที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 สอนในวิชาคณิตศาสตร์และสถิติ ประวัติในการทำงานด้านการบริหารนะคะ เคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังในฝ่ายกิจกรรมพิเศษ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ไปเรียนต่อปริญญาเอก และได้รับหน้าที่เป็นผู้บริหาร ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและพัฒนานักศึกษาจนถึงในปัจจุบันค่ะ งานหลักของอาจารย์ที่ทำในปัจจุบันมีอะไรบ้างคะ
งานในด้านของงานบริหารนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าของอาจารย์ก็จะมีทั้งสองฝ่ายใหญ่ ๆ นะครับ คือสองงานใหญ่ ๆ ก็คืองานวิชาการด้วยนะครับ แล้วก็งานพัฒนาศึกษาด้วยนะครับ
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์เข้ามาทำงานในด้านงานพัฒนานักศึกษาคะ
จริงๆงานด้านพัฒนาศึกษาเนี่ยแรงบันดาลใจจริงๆแล้วคือเราเล่าความตั้งแต่ตอนอาจารย์เรียนเป็นนักศึกษาแล้วนะครับตั้งแต่เข้าปีหนึ่งแล้วจริงๆแล้วตั้งแต่มัธยมแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นประธานชมรมนู่นชมรมนี่นะชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตอนเรียนมัธยมเนี่ยนะครับไปเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะครับหรือต่างๆก็คือถือว่าเป็นล้วนในการทำกิจกรรมนอกเหนือ จากวิชาการนะ
หลักคิดหรือวิธีการทำงานของอาจารย์คืออะไร
หลักการคิดและการทำงานของอาจารย์ชัยยานะคะ การตั้งใจในการทำงานและการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยพื้นฐานของตัวท่านเองนะคะ ท่านเป็นนักคณิตศาสตร์ ดังนั้นการทำงานอย่างมีหลักการและเหตุผลนะคะ หรือขั้นตอนในการทำงานจะสามารถทำให้ผ่านงานนั้นได้อย่างราบรื่นค่ะสองนะคะ การพูดคุยร่วมกันหรือการแสดงความคิดเห็นนะคะสำหรับตัวท่านอาจารย์ชัยยานะคะ ท่านไม่ได้เป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองนะคะ จึงทำให้รับความคิดเห็นจากผู้อื่นนะคะ หรือการระดมความคิดในการทำงานนะคะทำให้สามารถดำเนินงานไปได้อย่างราบรื่นค่ะ 3. การเน้นผลสำเร็จนะคะ การทำงานของอาจารย์ชัยยานะคะ ท่านจะมองผลสำเร็จเป็นหลักนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้มีกำลังใจในการทำงานนะคะ ซึ่งทำให้มีความสุขและผ่านทุกๆปัญหาไปได้ค่ะ
อาจารย์มีงานที่ต้องรับผิดชอบหลายด้าน อาจารย์เคยมีปัญหาบ้างไหมคะ แล้วเวลามีปัญหาอาจารย์จะมีวิธีการแก้ปัญหาและหาทางออกยังไงคะ
แน่นอนนะเพราะว่างานอาจารย์ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ดูแค่งานพัฒนาศึกษาอย่างเดียวมาดูทั้งงานวิชาการด้วยนะวิชาการเนี่ยบอกว่างานมันหนักอยู่แล้วเพราะว่าโดยมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยงานวิชาการเป็นงานหลักนะครับที่ทำงานคือปัญหาในสิ่งบางทีมันทำงานด้วยแต่เราบอกว่ามันหลากหลายงานนะครับบางทีเราก็อาจจะ ทำงานคือจริงๆว่าถามทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันอาจจะในส่วนของคอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยเราไม่ได้ไปเจาะลึกมากนัก นะครับนะเจาะลึกมากมันก็เกิดประเด็นว่าประสิทธิภาพในผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบออกมาชัดเจนชัดแจ้ง นะครับนะหรือว่าคือมองในเรื่องของความ กดดันในการทำงานก็มีนะครับก็มีเหมือนกันนะครับแต่จะทำอย่างไรให้มันสำเร็จไปได้นะครับ มันจริงๆแล้วมันต้องอาศัยทีมงานนะครับบุคลากรสายสนับสนุนแล้วก็สายอาจารย์ที่เข้ามาช่วยงานหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอาจจะสอบถามจากผู้รู้นะครับ ว่าเขาทำงานแบบนี้นะครับแล้วประสบความสำเร็จหรือว่าผ่านไปได้เนี่ยนะครับเขาต้องมีวิธีการยังไง
ในส่วนของแนวคิดหรือความคิดเห็นในการพัฒนานักศึกษาของอาจารย์ชัยยาจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญทุกคนไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
คือตอนนี้เนื่องจากว่าแนวพัฒนาศึกษาเนี่ยเหมือนอาจารย์บอกแล้วว่ามัน จะเป็นแบบเดิมๆไม่ได้แล้วมันต้องมีการเชนหรือว่าเปลี่ยนแปลงการฟอร์มใหม่ นะครับอาจจะต้อง ต้องให้อะไรอ่ะผมว่าให้มองถึงเทรดแนวโน้มในอนาคตผมอยากจะมองเป้าเวลาเราตั้งเป้าไว้เนี่ยคือจริงๆแล้วอยากให้ทุกภาคส่วนให้ถึงเป้าว่าในอนาคตเนี่ยอีกสมมติเอาระยะสั้นเลย5 ปีเนี่ย5 ปีไปข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าในโลกของเราเนี่ยนะครับหรือว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือว่าตัวของนักศึกษาเองเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหน อันนี้เราอาจจะมีการคาดคะเนหรือว่าพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าได้
ในการพัฒนานั้นนะคะ จะมองแบบเดิมๆไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เราอาจจะต้องมองถึงแนวโน้มในอนาคตที่ตั้งไว้ เช่น ในอีก 5 ปีข้างหน้า เราคิดว่าโลกของเรา หรือมหาวิทยาลัยของเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางแบบไหน ในส่วนของตรงนี้นะคะ เราสามารถคาดคะเนทรัพยากรไว้ล่วงหน้าได้ค่ะ เรานะคะจะต้องมีกระบวนการอย่างไรเพื่อรองรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ตัวของบุคลากรเองเนี่ยจะต้องมีความรู้การปรับตัวยังไง เช่น การเสนอโครงการนะคะ เราต้องคิดว่าต้องดำเนินการอย่างไรเพื่อให้เหมาะกับอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องเตรียมรับมืออย่างไรค่ะ
อยากทราบว่าอะไรที่เป็นแรงผลักดันที่กระตุ้นให้อาจารย์ได้พัฒนาตนเอง หรือว่าเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาคะ
จริงๆผลักดันจากไหนครับตอนแรกเนี่ยในการพัฒนาตัวเองนะเนื่องจากว่าเอาจริงๆเลยว่าเราเนี่ยมาอยู่สายอาจารย์เนี่ยมาสายอาจารย์มหาวิทยาลัย นะครับสายอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วนะครับสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของวิชาการก่อนนะครับวิชาการก่อนไอ้วิชาการเนี่ยในเฉพาะทางของตัวเองเนี่ยตัวเองต้องมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วต้องรู้นะครับนะตอนแรกเนี่ยเรียนจบปริญญาโทมาที่นี่บรรจุไปปริญญาโทนะครับ แต่มองว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย นะครับในตัวของความรู้ปริญญาโทเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้รอบรู้มากมายเนาะนะครับในศาสตร์ที่เราเรียนเนี่ยนะครับหรือว่าไม่เฉพาะเวลาไปทำงานเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพราะศาสตร์ของตัวเองอย่างเดียวมันต้องมีศาสตร์อื่นที่มาควบคู่กันอะไรเงี้ยนะ
จากที่อาจารย์ชัยยาได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ สรุปได้ว่าแรงผลักดันของอาจารย์เองในตอนแรกก็คือการเรียนจบปริญญาเอก เพราะการเรียนจบปริญญาเอกเป็นสิ่งที่ยากมาก แต่ด้วยสถานการณ์หลาย ๆ อย่างที่บังคับและก็กดดันของตัวอาจารย์เอง ก็ทำให้อาจารย์ได้พัฒนาตนเองได้ แล้วก็ได้นำประสบการณ์ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในงานของอาจารย์เองค่ะ
คุณธรรมและจริยธรรมในการปฏิบัติงานของอาจารย์ชัยยามีอะไรบ้าง
ถ้าพูดถึงคุณธรรมจริยธรรมนะผมว่าเป็นคนที่ คุณธรรมแน่นอนว่ามันซื่อสัตย์สุจริตนี่ตายตัวอยู่แล้วนะครับในการทำงานยึดตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราก็ยึดตรงนี้ทำงานมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าทำงานในด้านอาจารย์มาตั้งแต่ปี46นะครับตอนนี้ปี65นะครับก็เกือบ20ปีแล้วนะครับเกือบ20ปีแล้วนะครับก็คือในเรื่องที่ความซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็คติประจำใจในการทำงานก็คือความมุ่งมั่นในการที่จะทำงานให้สำเร็จนะครับ
ต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะว่าแง่คิดหรือคติในการใช้ชีวิตของอาจารย์ชัยยาเนี่ยจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ก็มุ่งมั่นนะมุ่งมั่นในการทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ อุปสรรคมีแน่นอน นะฮะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคิดว่ามันมี ทางแก้ไขนะคือทุกอย่างที่มีปัญหาผมคิดว่ามันยังมีวันพรุ่งนี้นะ <laughs> ก็ให้ผมนะบางทีผมเจอปัญหาเนี่ยผมว่ามันยังมีวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้คำว่าวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ว่ามันแค่ตะวันขึ้นนะไม่ใช่ว่าแค่พรุ่งนี้เช้าแล้วตะวันขึ้นไม่ใช่วันพรุ่งนี้หมายความว่ามันเปรียบเทียบว่ามันมีแสงสว่างที่จะเกิดขึ้นได้
สำหรับแง่คิดหรือคติในการใช้ชีวิตของอาจารย์ชัยยานะคะ มุ่งมั่นในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าย่อมมีอุปสรรค แต่ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ทุกอย่างยังมีพรุ่งนี้เสมอ หมายความว่าไม่ว่ายังไงนะคะ ยังมีแสงสว่าง ค่อยๆคิด ค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาไป แล้วมันจะมีทางแก้ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าตัวโครงการมีปัญหา เราอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมด คนเราไม่สามารถทำสำเร็จได้ทั้ง 100% มันอาจจะมีล้มเหลวบ้าง ผิดหวังบ้าง อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับได้หรือไม่ ทุกปัญหานะคะ ย่อมมีทางแก้เสมอค่ะ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยค่ะเดินต่อไปข้างหน้าได้ค่ะ
ส่วนไหนของงานที่อาจารย์ชัยยาประทับใจนะครับ
บุคลากรหรือเพื่อนร่วมงานนะครับเพื่อนร่วมงานที่ ร่วมกันทำงานหลายอย่างนะครับถ้าไม่มีเพื่อนร่วมงานงานมันก็ไม่สามารถลุล่วงไปได้
สำหรับ งานที่อาจารย์ชัยยาประทับใจนะครับ อาจารย์ชัยยามองว่าถ้าไม่มีเพื่อนร่วมงานหรือบุคลากร งานก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ เช่น ในเรื่องของงานรับประกาศนียบัตร อาจารย์ชัยยาเป็นประธานในเรื่องของการฝึกซ้อมอยู่ที่วิทยาเขตตรังและวิทยาเขตหาดใหญ่ จะเห็นว่าจะมีทีมงานและคณะกรรมการมากมายที่จะต้องมีการทำงานร่วมกัน ซึ่งงานพัฒนานักศึกษาเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ เพราะงานพัฒนานักศึกษาจะอยู่ในส่วนของการฝึกซ้อมบัณฑิต อีกทั้งยังมีการทำงานที่หนักและมีความต่อเนื่อง เพราะต้องมีการซ้อมและมีการรับจริง
อยากทราบว่าแนวคิดให้บุคลากรในการพัฒนานักศึกษาค่ะ
แนวคิดในพัฒนานักศึกษาจริงๆแล้ว พัฒนางานด้วย การเปลี่ยนแปลงด้วยอย่างรวดเร็วนะครับนะอย่างรวดเร็ว ก็อาจจะแบบว่างานพัฒนาศึกษาเนี่ยก็ในปรับก็เรียกว่าปรับตัว change นะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับอาจจะต้องไป สำรวจทางด้านนักศึกษาดูว่ากิจกรรมอะไรที่เขาสนใจนะครับ
ด้วยการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ อาจารย์ชัยยาคิดว่างานพัฒนานักศึกษาต้องปรับตัวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อาจจะต้องไปสำรวจทางด้านนักศึกษาดูว่ากิจกรรมอะไรที่เขาสนใจ อะไรที่เป็นแนวโน้มในอนาคต แล้วดึงตัวนั้นเข้ามาสร้างมาเป็นนโยบาย เป็นยุทธศาสตร์ เป็นแผนงาน เป็นโครงการเพื่อตอบสนองคุณลักษณะของบัณฑิตในอนาคต ว่าจะเกิดขึ้นอย่างไร เพราะว่ามันก็มี การเปลี่ยนแปลงชัดเจน พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ หาความรู้ พัฒนาตัวเองเกี่ยวกับงานพัฒนานักศึกษา เพราะว่ามีหลายหลายด้านไม่ใช่กิจกรรมอย่างเดียว ด้านสวัสดิการต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ อาจารย์จะฝากถึงสังคมการศึกษาที่เราต้องเผชิญต่อไปยังไงคะ
ในก็การศึกษาในสมัยใหม่นะครับนะอาจจะไม่ได้มุ่งเน้นในตัวของผลสัมฤทธิ์ที่มากนักนะครับแต่ว่าการเรียนรู้ในปัจจุบันก็คืออาจจะต้องเรียนรู้ว่า ถ้าเราจบไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะเอาความรู้นั้นไปใช้อย่างไร นะครับไปใช้ประโยชน์อย่างไรมากกว่า
อาจารย์ชัยยาคิดว่าการศึกษาในสมัยใหม่อาจไม่เน้นตัวกฎสนธิที่มากนัก แต่ว่าการเรียนรู้ปัจจุบันอาจต้องเรียนรู้ว่าถ้าจบไปแล้วจะไปใช้ประโยชน์อย่างไร เช่น การดำรงชีวิต ปรับตัวให้เข้ากับสังคมให้ได้ต่อไปในอนาคต ใบปริญญาอาจไม่สำคัญแล้วก็ได้ เพราะคนเราสามารถเรียนรู้กันได้ตลอดชีวิต ตลอดเวลา ตลอดสถานที่ ที่จะเกิดขึ้น ต่อไปใบปริญญาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ อาจมีการวัดความรู้ของคนที่จะทำงาน อาจมีใบเซอร์เล็กๆ คอร์สสั้นๆ อาจเปลี่ยนแปลงพอสมควร ดังนั้นจะฝากถึงทุกคนไว้ว่า การศึกษามันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วตามสภาพสังคม สภาพของโลก ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณดร.ชัยยาน้อยนาคที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยและให้ข้อคิดดีๆแก่พวกเราค่ะ และต้องขอขอบคุณอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ปริสุทธิ์กุล อาจารย์ประจำรายวิชา 944310 จริยธรรมและธรรมาภิบาล ที่คอยให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่พวกเราค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่พวกเราได้นำเสนอไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันจะกลับดีไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น ยังทำใจตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทางชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง